ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ของผมนะครับทั้ง สองหมื่ นหนึ่งพันสามร้อย กว่าท่านในเช็คไลน์นะครับ นี้ที่เข้ามารับชมนะครับ และวันนี้ผมให้ เอฟ ซี ได้ชมพระเครื่องประจำห้องนอนของผมนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วมีหลายองค์มากๆนะครับ ไม่ต้องถามผมว่า ห้องนอนมีพระเครื่องสำคัญรายการในบ้านแล้วก็มี นะครับกี่องค์นะครับ นี่ผมให้ชมพระบูชานะครับ เป็นพระเครื่องสำคัญนะครับ เป็นพระบูชา เป็นพระพุทธรูปองค์ขนาดใหญ่นะครับ องค์ขนาดใหญ่ก็ ความสูงก็ประมาณสัก เก้าสิบ ประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณสัก ตรงฐานนะครับ ตรงฐานนี้ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบแปด เซนติเมตร ประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้นับขนาดหน้าตัก แต่นะครับที่นำมารีวิวในวันนี้ก็คือพระพุทธรูปปรางนาคปกครับ ที่ผมได้ให้ชื่อภาษาอังกฤษไปด้วยใน เทคไรนี้นะครับ พระพุทธรูปปางนาคปกองค์นี้นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปกเนื้อทองเหลืองนะครับ สวยมากๆและมีการปิดทอง ที่องค์พระตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ผมได้ปิดทองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นพระสำคัญนะครับ ปรางนาคปกนี้ความเป็นมาโดยคร่าวๆก็คือองค์พระยามุจลินนคราช ได้มีความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้านะครับ ขณะที่พระเจ้าได้ประทับนั่งที่ต้นมุจลินนะครับ ใต้ต้นมุจลินก็เกิด ลมพายุฝนโบกขรพรรษต่างๆนะครับ แล้วพญามุจลินก็อาสาที่จะรับใช้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการที่จะ ป้องกันพยันตรายนะครับ องค์มุจลินนี่เคยขอทูลขอบวชต่อพระเจ้าครั้งหนึ่งแล้ว แต่พระเจ้าไม่ทรงประทานพระอนุญาตนะครับ เนื่องจากว่าองค์มุจลินนั้นเป็นเดรัจฉานที่เป็นพญานาคนะครับ ดังนั้น นะครับเมื่อองค์มุจลินไม่ได้บวชนะครับ ก็ อาสาที่จะนะครับทำหน้าที่นะครับ ด้วยความศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และในไลน์นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพระพุทธรูปสำคัญของผมองค์นี้เป็นรูปทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองที่สวยชัดมากๆนะครับ แล้วก็มีการปิดทองด้วยนะครับ มีการปิดทองที่องค์พระ นะครับ แล้วมีลักษณะเป็นพุทธรูปที่มี พระพักตร์แจ่มใสนะครับ พระแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนขององค์มุจลินนั้นแผ่บังพานได้ทั้งหมดเจ็ดเศียรด้วยกันนะครับ ซึ่งการแผ่บังพานเจ็ดเศียรจริงๆแล้วประวัติขององค์นาคาโดยคร่าวๆนี้ ถ้าเป็นการแผ่บังพานได้เจ็ดเศียรนี้เป็นพญานาคฝั่งลาวนะครับ ฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆ ส่วนลักษณะของพุทธรูปปาง นาคปรกนี้ ส่วนของพุทธรูปปางนาคปรกนี้ ก็คือพระพุทธเจ้าประทับนั่งขัดสมาธินะครับ โดยพระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายนะครับ แล้วก็พระบาทข้างขวาทับพระบาทข้างซ้าย หรือซ้ายทับขวา มือขวาทับมือซ้าย เท้าขวาทับเท้าซ้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นท่านั่งในท่าขัดสมาธิ แต่พระองค์ประทับนั่งบนขนดองค์มุจลินนาคราชนะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ช่องของเรานะครับ ถึงแม้ว่าเป็นช่วงก่อนนอนนะครับ ผมจะลองทำ เท็กซ์ไลท์ ในหลายจุดของบ้านได้ใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด และบางทีผมก็นำไปไลฟ์นอกบ้านบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอาละครับ ผมจะให้ชมด้านหลังของพุทธรูปองค์นี้นะครับ พุทธรูปสำคัญองค์นี้ เอ่อขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเนื่องจากองค์ท่านมีขนาดใหญ่ เดี๋ยวดูด้านข้างก่อนนะครับ ดูด้านข้าง เอฟ ซี จะเห็นว่านะครับมีความเข้มขลังนะครับ และก็เป็นรูปองค์ขนาดใหญ่สำหรับ แต่ว่าเป็นรูปเหมาะสำหรับเป็นรูปบูชาในบ้านทั่วไปในหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ก็ถือว่าพอดีพอเหมาะนะครับ แต่ถามว่าหนักไหมก็ประมาณสัก สามถึงสี่ โลได้นะครับ หนักพอสมควรนะครับ พลิกไปชมด้านหลังนะ ด้านหลัง ด้านหลัง เอฟ ซี สังเกตเห็นนะครับ มีดอกไม้นะครับ มีดอกไม้ประทับอยู่ ตรงด้านหลังขนดของพังพานนะครับ องค์มุจลินนาคราชนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มีดอกไม้ประทับอยู่ ถือว่าสุดยอดและเข้มขลังมากๆนะครับ อีกหนึ่งรายการของช่องเราและของบ้านนะครับ ที่นครราชสีมานะครับ ส่วนบ้านที่มหาสารคามผมก็จะมีพระเครื่องสำคัญหลายองค์เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมในเช็คไลน์นี้ และฝากช่วยแชร์ต่อไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นด้วยนะครับ ผมมีพระเครื่องสำคัญหลายรายการที่จะมาทำเช็ครีวิวนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ หลายรายการนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อ เดี๋ยวเพื่อให้เป็นการได้รับชมบารมีขององค์มุจลินอย่างเต็มที่นะครับ ผมขออนุญาตวางกล้องไว้ตรงเทคไลน์นี้ก่อน ค่อยๆหมุนกลับมาที่ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมขออนุญาตหมุนองค์พุทธรูปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุญาตหมุนองค์ท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่เป็นพระพุทธรูปบูชานะครับ พระพุทธรูปบูชานะครับ ประจำตัวของผมเองนะครับ อีกองค์หนึ่งเป็นพระปางนาคปก ขอบคุณ เอฟ ซี ที่นะครับช่วยแชร์แล้วก็ช่วยขยายงานพระเครื่องในช่องของเรา ขอเชิญ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทุกท่านและ เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญ วัตถุมงคลของช่องเราทุกๆรายการนะครับ ขอ เอฟ ซี มีความสุขสำเร็จและสมหวังได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะครับ ผมต้องขอบคุณมากๆในการเข้ามารับชมแต่ละครั้ง และขอบารมีของพระนาคปกองค์นี้นะครับ บารมีของพระเจ้าและองค์มุจลินนคราช จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ผมทุกท่านนะครับ มีความสุขสำเร็จและสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกๆอย่างนะครับ ตื่นเช้าก็ขอให้โชคดี มีเงินมีทองร่ำรวยนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันขยายงานพระเครื่อง และก็ฝาก เอฟ ซี เข้าไปรับชมวิดีโอในช่องของเราทุกๆรายการด้วยนะครับ ผมจะรีวิวนะครับงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญที่มีค่าให้ เอฟ ซี ได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ อีกสักครู่หนึ่งประมาณ สาม นาทีนะครับ ในนาทีที่ประมาณนาทีที่ สิบห้า นะครับ ผมจะได้มีการปิดสตรีมไว้นี้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ครับผมขออนุญาตที่จะปิด stream live นี้ให้เป็นวิดีโอในช่องนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขสำเร็จและสมหวังร่ำรวยเงินทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นด้วยบารมีแข่งนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมุจลินท์นาคราชนะครับ พระสำคัญของผมองค์นี้นะครับ พระปรางนาคปกจงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ของผมสำเร็จทุกๆอย่างสำเร็จทุกอย่างนะครับ เห็นพระพักตร์ไหมครับ ดูสดชื่นแจ่มใสมากๆนะครับ เอฟ ซี ก็จะมีชีวิตที่แจ่มใสสดชื่นเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ